ฮ่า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  ฟี ฮ่าฮ่าฮ่าฟี ยำยำฮะใครมา ฮะ คุณป้านี่นะอุ๊ยสวัสดีค่ะคุณป้าไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะเอ๊ะแล้วนั่นบักจ่อยใช่ปะนี่มาลาเดอร์ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นก็เข้ามาพักในบ้านทานข้าวทานน้ำกันสิคะคุณป้าแล้วก็บักจ่อยด้วยนะ <laughs> ฮ่าดีดีป้าก็ว่าจะถึงวันลอยกระทงแล้วนะก็อยากจะพาหลานๆน่ะมาเที่ยวงานวันลอยกระทงด้วยกันนะจ๊ะ ยังไงอ้อมก็ช่วยพาหลานบักจ่อยตัวนี้ไปเที่ยวงานวันลอยกระทงด้วยเนอะอ๋อ ได้เลยค่ะคุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสบายมากเฮ้แล้ววันลอยกระทงเขาทำอะไรกันล่ะครับ วันลอยกระทงน่ะเหรอจ๊ะเขาก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยนะซึ่งจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน12เราก็จะไปลอยกระทงกันซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วก็ขอขมาต่อพระแม่คงคา หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ริมฝั่งแม่น้ำนำทามหานาทีนะจ๊ะบางก็ว่าเป็นการบูชาพระอรหันต์นะวันลอยกระทงพ.ศ. 2561 ของปีเนี่ยก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 22 พฤศจิกายนไงล่ะจ๊ะ ว้าวใจอยากไปลอยกระทงจังเลยครับ เป็นความคิดที่ดีมากเลยถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยเนาะบักจ่อยน้อย <laughs> เฮ้เดี๋ยวไปชวนพี่เคนไปด้วยดีกว่า
เออหิวจังเลยอะมื้อนี้มีอะไรกินบ้างนะ เอ๋พรุ่งนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2561 ตรงกับวันลอยกระทงแล้วนี่นะ เย้เย้ได้เวลาไปเที่ยวแล้ว
เฮ้ยพี่เคนพี่เคนอยู่เป้าวะพี่เคนได้ยินเป้า
เออ นั่นไง เสียงมาแต่ไกลเลย ใช่เลย ไม่อยู่มีอะไร
จ๊ะเอ๋พี่เคนพี่เคนเปิดหน่อยดิ
เฮ้ย <laughs> ทำไมไม่โผล่ตรงหน้าต่างล่ะ <laughs> อุตส่าห์บอกว่าไม่อยู่แล้วอะ ไงอ้อม จะมาชวนพี่เคนไปลอยกระทงใช่ไหม
เฮ้ยเปล่าจะเอาพี่เคนไปลอยทะเลต่างหากล่ะ
ฮะ งั้นไม่ไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิเขาล้อเล่นเขาจะชวนไปลอยกระทงจริงๆตอนนี้ในหมู่บ้านเราอ่ะเขามีจัดงานวันลอยกระทงกันด้วยนะ
เออเออไปสิไปสิกำลังอยากไปเที่ยวอยู่พอดีเลย เอ๋ว่าแต่นี่เอาลูกใครมาด้วยเนี่ย
อ๋อหลานชายเขาเองแหละจะพาไปเที่ยวด้วยนะเออฝากพี่เคนจ่ายเงินค่าไปเที่ยวให้ด้วยนะ เขาลืมเอากระเป๋าตังค์มาน่ะไปกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยเงินเดือนยังไม่ออกเลย
เฮ้ยพวกเราดูสิที่หมู่บ้านของเราอ่ะเขาจัดงานวันลอยกระทงเสร็จแล้วนะ
ว้าวคนต้องเยอะแน่ๆเลยอะ
นี่บักจ่อยน้อยเดินตามมาติดๆเลยนะเดี๋ยวจะหลงทางกันไปกันเถอะพี่เคน
ได้เลยได้เลยไปกันเถอะอ้อมโอ้โหดูสิไฟตะการตามากเลยอะ
โอ้โหดูสิชาวบ้านเขาก็มาเที่ยววันลอยกระทงกันเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวสวัสดีครับแต่งตัวน่ารักกันทุกคนเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนบ้าน
โอ้ดูสิข้างบนนี่ใครอะอ้อมหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
นั่นมันเจ้าหญิงอันนาน้องสาวของเอ้ลซ่ายังไงเล่า
โอ สวัสดีครับอุ้ยนี่ก็คุณนะเนี่ยนี่มันเอ็ดเวิร์ดเอนดริกนี่นาแขนกลคนแปรธาตุ
โอ้มาเล่นแร่แปรธาตุที่นี่ด้วยเหรอ
โอ้โหดูสิของขายเต็มเลยไปร้านไหนก่อนดีเนี่ย
โอ้โหเฟรนช์ฟรายก็มี
ว้าวดูสิพุดดิ้งก็มา
ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลยอะดูสิ
โอ้ยแย่แล้วเงินเดือนยังไม่ออกด้วยอ้อม
รูดบัตรไปก่อนได้ไหม
เขาจะรับไหมเนี่ย
โอ้โหมีเสื้อผ้าขายด้วยอ่ะ
ว้าวสวยๆหลายชุดเลยนะเนี่ยอู้ของโปรด
เฮ้ย นุ้ย บาร์บีคิวปิ้งย่างวิปลาหมึกย่าง
โอ้โห
ว้าวขอซื้อไม้หนึ่งนะ <laughs> ชึบ โอ้ปลาหมึกอย่างน่ากินเลยอ่ะ
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยอ้อมท่าทางจะสดมากเลยนะเนี่ย
กำลังร้อนๆเลย
น่ากินจัง
เหลือแต่ไม้แล้วพี่เคน
โอ้โหอ้อมคำเดียวหมดเลยเหรอโอ้โห
โอ้ก็มันอร่อยนี่นะ
โอ้ตายแล้วโหดมากกินมั่ง
เหลือแต่ไม้เหมือนกันนะ
อร่อยแล้วแต่ไม้ <laughs> โอ้ยอร่อยจุงเบยขออีกได้เปล่าเนี่ย
มานี่เลยบักจ่อยน้อยเอาไปทิ้งขยะก่อนอ้าวเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยถังขยะเขาติดกาวตราช้างเปิดไม่ได้ <laughs> โอ้โห
อุ้ยดูสิมีเค้กขายด้วยอะอ้อม
เค้กอย่างน่ากินเลยพี่เคน
ว้าวอยากกินจุงอุ้ยอะไรก็น่ากินไปหมดเลย
อุ้ยมีตุ๊กตาไข่ด้วยอุ้ยนั่นมีเครื่องเต้นด้วยเหรอ
โอ้โหดูสิคนนี้เขากำลังแดนซ์ใหญ่เลยอะ
เฮ้ยแล้วเจ้าคนนั้นล่ะผมรอเก็บตังค์ครับโอ้โหนี่น้ำอัดลม
โอ้นี่ก็น่ากินนะโอ้ดูสิมีกุ้ง lobster ขายด้วยอะ
<laughs> ว้าวไอศครีม
โอ้ร้านนี้ก็น่ากิน
นี่บักจอยอยากกินไอติมเป้าอยากมากเลยครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวซื้อให้กินนะ
โอ้งั้นพี่เคนขอรสคาราเมลนะ
โอเคเอาไปเลยคนละรสชิป
นี่เลยอุ้ยน่ากินจุง
ไออยากกินจังเลย
กำลังร้อนเลยอะ แล้วอร่อยจัง
โอ้ไม่ละลายเหรอเนี่ย
<laughs>
ชึบนี่เอารสสตรอเบอรี่ดีกว่าแล้วก็เอารสเลมอนด้วยนี่ปักจ่อยน้อยอะซื้อไอติมมาให้แล้วขอบคุณครับ ตามสบายเลยนะจ๊ะวันนี้เที่ยวให้เต็มที่เลยโอ
โอ้โหอ้อ้มดูข้างหลังนี่สิขายหน้าตาคุ้นๆน่ะ
ใคร อะ มาริโอ
โอ้โหลุงมาริโอกำลังนั่งเล่นตู้เกมกดอยู่เลยนะเนี่ย
เขามีใส่ชุดคอสเพลย์กันด้วยเหรอเนี่ยงานวัดที่เนี่ย <laughs> โอ้นี่เขากำลังประกวดนางนพมาศกันอยู่นะ
โอ้โหสวยเชียวรับประกันเลยคนนี้ชนะแน่นอน
ทำไมอะ
ก็เขาแข่งอยู่คนเดียวนี่สิเห็นเปล่า
เฮ้ยไปแซวเขาทำไมเขาอาจจะกำลังแต่งตัวกันอยู่หลังเวทีก็ได้นะ
<laughs> เอาเหรอเอาเหรอ นึกว่าแข่งอยู่คนเดียว
เฮ้ยพี่เคนนี่เขาทำหน้าสิท่าทางเขาตกใจน่าดูเลยเนี่ย อุ๊ยมีแว่นตาแฟชั่นขายด้วย
โอ้โหโซนช้อปปิ้ง
โอ้โห พี่เคน
ว้าว
สเต็กร้อนๆเลย
โอ้โหควันฉุยเลยอะสุดยอด
โอ้โห น้ำอัดลมก็มี
ว้าวนี่แฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิช
ว้าว โอ้โหพี่เคนคนละอันเปล่า
ได้เลยได้เลยโอ้โหตังค์จะเหลือกลับบ้านไหมเนี่ย
สงสัยจะมีแต่ใบเสร็จนะเนี่ย
<laughs> โอ้ย
อุ้ยน่ากินจังเลย
อร่อยจัง
ขอชิมหน่อยนะยำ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 นี่บักใจมากินไอติมแล้ว
อันนี้ก็ดีนะโอ้สุดยอด ว้าว
นี่ทางนี้มีขนมคัพเค้กให้นะบักใจน้อย
โอ้ยน่ากินทุกอย่างเลยอะเอาไหนดีเนี่ย
พี่เคนอย่ากินมากนะ
ทำไมอะ
มันเปลือง
<laughs> นึกว่าเดี๋ยวอร่อย
<laughs>
โอ้โหอ้อมดูสิคนมาลอยกระทงกันเต็มเลยอะ
โหพี่เคนท่าน้ำที่เนี่ยคนเยอะเนาะ
ว้าวดูสิกระทงสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
โอ้โหกระทงเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยกล่องอะไรเนี่ย
เฮ้ย เขามี firework ให้ฟรีด้วยนะพี่เคน
ว้าว
โอ้มาจุดพลุกันเถอะ
อือหือตุ้มตามตุ้มตามเลยนะอ้อม
เอาเลิกเอาชัย
ได้เลย
<laughs> บักจ่อยน้อยมานี่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาดูพลุแสนสวยกันดีกว่า
อ้าวผมอยากเห็นพลุจังเลยครับได้เลยเดี๋ยวจุดพลุให้ดูนะจ๊ะ
โอ้โหดูนั่นสิพระจันทร์เต็มดวงสวยจังเลยอะอ้อม
ไหนไหนโอ้จริงๆด้วยว้าว
ว้าวมีคุณกระต่ายไหมอะ
สวยมากเลย ไม่มีอ่ะ <laughs>
<laughs> เอาละมาจุดพลุกันดีกว่าเอาละนะปิ้วไปแล้ว
ปิ้ว โอ้
โอ้สวยจังเลยอะ
ลูกแรกของเรา
เอาอีกเอาอีกเยอะๆๆนี่แน่นี่แน่นี่แน
เอาเลย ยิ่งไปยิงไปยิงไปฟิวโอ้พี่เคสวยมากเลย
ยักษ์ฮู โอ้โห เต็มเลยว้า
ว้าวเข้ากับบรรยากาศเลยเนาะ
ว สวยมากๆเลยอะ นี่พวกเราได้เวลาอันสมควรแล้วไปลอยกระทงกันเถอะ
เย่เย่ไปกันเลยยาฮูเฮ้แต่ว่าจอยอยากจะได้กระทงใบใหญ่ๆอะครับแต่ว่าใบเล็กโลกไม่จำอะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปสร้างกระทงยักษ์ลอยน้ำกันเลย
เราไปสร้างกระทงยักษ์ลอยน้ำกันเลยยกมากเลยจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วพี่อ้ำค่ะ
พี่เคนครับ
วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาสร้างกระทงยักษ์กัน
โอ้หน้าตาจะเป็นยังไงอะอ้อม
ซึ่งกระทงในวันนี้ของเรานะคะก็จะสร้างเป็นกระทงยักษ์ที่สามารถขับเคลื่อนเป็นเรือตามแม่น้ำได้จริงๆค่ะ
เฮ้ยจริงดิอดใจรอไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้ว งั้นไปกันเลยยูฮู
ยาฮู
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างกระทงยักษ์กันเลยดีกว่าเนาะ
ไปกันเลยยาฮู
นี่เลยเราก็มาสร้างตรงริมท่าน้ำนะคะตรงสะพานกันดีกว่า
เอาบักจอยรอตรงนี้นะอย่าตกน้ำไปล่ะ
บักใจน้อยรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะสร้างกระทงยักษ์แบบว่าขับเรือได้ให้ดู
เอาแบบโลกต้องจำเลยใช่ไหมอ้อม
เย้เย้เย้บักใจอยากดูจังเลยครับรอแป๊บนึงนะได้เลยครับเอาละค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะตอนนี้ก็เราจะต้องสร้างทางเชื่อมนะคะยาวออกมาสักประมาณ1แถวก่อนนะแล้วก็ทุบออกไปค่ะนี่เลยเราก็จะเหลือแค่บล็อกเดียวจากนั้นนะคะก็นำบล็อกสีเขียวไปวางไว้แทนนะคะ โอเคเราก็จะใช้สีเขียวลายลำนะคะนี่เป็นสีเขียวอ่อนนะเราก็จะใช้ความยาวด้านละ10นะคะเราก็จะทำทั้งหมด4ด้านด้วยกันนะคะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องใหญ่โตอลังการงานสร้างแน่ๆเลย
นี่ด้านนี้ก็ยาว10บล็อกเหมือนกัน
โอ้โหนี่กระทงหรืออะไรเนี่ยอ้อมโอ้โหจะกระตึก
กระทงหลงทาง
ใหญ่จัง
ต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มวางบล็อกนะคะแบบเฉียง2บล็อก2รอบแล้วก็วาง1บล็อก1รอบแล้วก็ตามด้วยเฉียง2บล็อกอีก2ครั้งนะคะมันก็จะมาประกบกันแบบนี้พอดีแล้วเราก็ทุบบล็อกส่วนเกินทิ้งนะคะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จไป1ด้านละแล้วก็มาทำด้านที่2กันต่อเลยนะคะก็จะทำทั้งหมด4รอบด้วยกันนะโอเค ก็จะคล้ายๆกับเปรียบเสมือนลักษณะของหยวกกล้วยนะคะก็จะต้องมีฐานของกระทงก่อนนะ ฟึบก็จะประกบกันออกมาพอดีเลยตอนนี้นะคะเราก็ทำครบทั้งหมด4ด้านแล้วค่ะโอเคเราได้ฐานของกระทงมาแล้วก็จะทำออกเป็นแนวทรงกลมนิดๆนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะเราก็จะมาใช้บล็อกนะคะสีออกนวลๆนะคะเพื่อเป็นการวางเป็นฐานของกระทงอีกทีนึงค่ะ
เหมือนหยกก็จริงๆด้วยอ่ะ
โอเคใช่แล้วตอนนี้ก็จะทำออกมาในลักษณะคล้ายๆกับหยวกกล้วยนะคะ
นี่แล้วก็ปูให้เต็มเลยนะ
โอเคเหมือนกับว่าเราเอาต้นกล้วยมาทำเนาะชิปนี่แล้วก็
เรียบร้อยแล้ว
ตกแต่งรายละเอียดอีกนิดนึง
ว้าวสุดยอดเลยอ้อมเหมือนจริงๆด้วยอ่ะโหไม่น่าเชื่อ
เราก็ต้องทำให้สูงเหนือจากน้ำประมาณ1บล็อกนะคะแล้วต่อไปนะคะเราก็ใช้บล็อกขนแกะสีเขียวนะคะก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะพี่อ้อมก็จะทำคล้ายๆกับใบตองนะคะโอเคแล้วก็ข้างบนสุดเนี่ยเราก็จะวางเป็นดอกไม้ลงไปเป็นการตกแต่งนะคะเราทำเสร็จ1กลีบแล้วค่ะ
ว้าวนี่ดอกอะไรบ้างอะอ้อม
ส่วนมากในชีวิตจริงนะคะเขาก็จะใช้พวกดอกดาวเรืองใช่ไหมดอกไม้ต่างๆพวกดอกกุหลาบใช่ปะดอกบานไม่รู้เลยแต่ว่าบางทีเขาก็ใช้เป็นขนมปังแล้วเนาะเดี๋ยวนี้มันเป็นอาหารปลาได้เนาะ
โอ้ใช่แล้วนี่แต่ของเราเป็นดอกไม้เนาะ
ใช่แล้วเอาเลยพี่เคนจัดไป
ว้าวสีสวยจังเลยอะ
ตอนนี้นะคะก็จะทำให้คล้ายกับใบตองมากที่สุดแล้วเนาะ นี่เลยเราก็จะวางดอกไม้ไว้ข้างบนสุดเหมือนเดิม
นี่ด้านสุดท้ายแหลมๆขึ้นไปด้วย
ชิป ชิป วางเลยพี่เคนแล้วก็ตอนนี้เราก็จะทำเป็นกลีบของใบตองต่อนะคะตรงนี้ก็จะมีหยักๆนิดนึงเนาะ โอเคแล้วก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง นี่แล้วก็จะเว้นช่องว่างไว้ด้วย
ว้าวดูสิมีกลีบรอบด้านเลยอะ
แล้วก็แซมด้วยดอกไม้ค่ะ นี่แหละชึบชึบนี่โอเคเสร็จแล้วเสร็จไปด้านหนึ่งแล้วเนาะ
โอ้ ดูใกล้เคียงขึ้นมาแล้วเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันเราก็จะวางบล็อกให้ค่ะให้เกิดความหยักขึ้นมานิดนึง ตอนนี้นะคะเราก็ได้กำแพงของกระทงมาแล้วยาฮู
นี่มันกระทงหรือกำแพงเมืองกันเนี่ย
<laughs> ว้าวนี่ก็รู้สึกว่าจะเริ่มคล้ายๆกับกระทงขึ้นมาแล้วเนาะ
โอ้สวยจังเลยอะ
<laughs> โอเคเรามาตกแต่งกันต่อดีกว่าค่ะเราก็ต้องใช้กรีนบูนะคะนี่ขนแกะสีเขียวค่ะต่อเติมนะคะปิดตรงหยวกกล้วยข้างล่างนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะด้วยใบตอง นี่ชึบ เราจะทำออกมาให้เป็นกลีบนะคะ รอบๆกับฐานของกระทงเนาะ
โอ้โหมีกลีบล่างด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
เหมือนของจริงเลย
นี่เลยชึบ นี่แล้วก็พี่เคนนะคะจะต้องเติมดอกไม้ให้ด้วย
ได้เลยได้เลยโอ้เรื่องนี้ถนัดมาก
โอเค โอเค เราจะปิดด้านล่างไว้นะคะ มันก็จะไปบรรจบพอดีกับแม่น้ำเลย
ว้าวสวยจังเลยอะ
โอเค นี่แบบนี้ล่ะ มันก็จะกระทบกับผืนผิวน้ำพอดีเลยเนาะ
อือหืออ้อมถึงขั้นต้องดำน้ำลงไปวางเลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วพี่เคน นี่ไง จะเสร็จแล้ว
ได้เลยได้เลยนี่ด้านสุดท้ายฮึบนี่สีชมพูด้วยว้าวเป็นดอกบานไม่รู้เลย
โอเค ด้านนี้ด้วยนะพี่เคน แล้วก็ด้านนี้นะคะ เราก็จะปิดด้วยบล็อกสีเขียวเหมือนกันค่ะ ชิปชิปนี่ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราค่อยมาทำกลีบกระทงกันต่อเนาะ โอเค แล้วเราจะต้องปิดด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นด้านเฉียงนะคะ เราก็จะไม่ทำใหญ่มากนะ นี่ แล้วก็ด้านนี้ด้วย เราก็จะเฉียงออกมาเหมือนกัน เราก็จะปิดข้างล่างก่อนเนาะ ชิป ชิป แล้วก็ต่อบล็อกออกมายาวๆไปค่ะ นี่เลย ก็จะออกมาเหมือนกลีบกระทงแล้ว
โอ้โหเสียงแหลมออกมาเลยอะทำได้ยังไงเนี่ยอ้อม
โอเคพี่เคนก็ดูจากของจริงไง
ว้าว
เราก็ลองมาดัดแปลงทำดูเนาะ ชีวิตจริงยังไม่ได้ทำเลย <laughs> เดี๋ยวไปเก็บใบตองแป๊บ
นี่เลยนี่เลย <laughs> นั่นน่ะสิ วับฟับฟับนี่ได้แล้วโอ้โหครบทุกด้านแล้วสวยเปล่า
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ทำกระทงนะคะ บริเวณด้านนอกเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
ว้าวแล้วข้างในทำไงอะอ้อม
ข้างในอะเหรอ เขาก็จะลักษณะเหมือนกับว่าจะเอากลีบกุหลาบมาโรยนะคะ หรือว่ากลีบดอกไม้เนี่ยมาโรยในกระทงนะคะ โอเค เราก็จะตกแต่งด้วยบล็อกสีชมพูอ่อนค่ะ ชิปชิป เราก็จะต้องค่อยๆวางนะคะ เพราะว่าเราจะเหลือเนื้อที่นะคะ ในส่วนของสีเขียวไว้บ้างนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ตกแต่งด้วยบล็อกสีชมพูไปก่อนนะ ชิป เราก็จะวางให้มันสลับฟันปลากันแบบนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่างละ2บล็อก แล้วก็เฉียงลงมานี่ แล้วก็ต่อขึ้นไปค่ะ อีก2บล็อกด้วยกันนะคะ โอเคพี่เคน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่เคนช่วยวางฮึบฮึบ
ต่อด้านหลังนะ ยังไม่ได้ไปตลาดเลยอะ ไปซื้อใบตองมาทำกระทงกัน
<laughs> ได้เลยแล้วเราไม่อบเป็นขนมปังเหรอ
ไม่เอาอะ เขาอยากได้ใบตองอะ พี่เคนก็เอาขนมปังไปก็แล้วกัน
อืม ได้เลยได้เลยนี่โอ้ออกมาเป็นโดมแล้วอ้อม
โอเค เพราะว่าเราจะสร้างในลักษณะที่คล้ายๆกับโดมนะคะ นี่เลยเหมือนกับว่าเราเอากลีบดอกไม้เนี่ยมาโรยเนาะ บางคนเขาก็เอาดอกไม้เนี่ยมาปักในกระทงเนาะ โอเค เราจะทำให้เหมือนกับพุ่มดอกไม้นะคะ นี่เลยรู้สึกว่ามันจะเริ่มเป็นพุ่มขึ้นมาแล้วเนาะ
อืมจริงด้วยอะออกมาเป็นโดมเลยอะเนี่ย
แล้วก็เราจะต้องค่อยๆไต่ระดับการวางบล็อกขึ้นไป ก็จะค่อยๆสูงขึ้นมานะคะ ไล่ระดับขึ้นไปข้างในแล้วก็ปิดบล็อกทับอีกทีนึงนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเนาะ นี่ด้านนี้ด้วย เราก็จะปิดนะคะ ช่องว่างลงไปเลย โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะตกแต่งด้วยบล็อกสีเหลืองต่อค่ะ
แล้วนี่ดอกอะไรล่ะเนี่ย
ก็คล้ายๆกับดอกดาวเรืองปะพี่เคนประมาณนั้นปะ
โอ้ใช่เลยเหมือนมากเลย
เหมือนกับเป็น กลีบดอกไม้สีเหลืองนะคะเราก็จะเอามาวางบล็อกนะคะทับกับสีชมพูอีกทีนึง โอเคตอนนี้ก็เริ่มสูงแล้ว แล้วก็จะวางให้สูงขึ้นมาค่ะแล้วก็ปิดทับตรงกลางไปเลยชึบชึบนี่เสร็จแล้วยาฮ
ว้าวโหดูสิเหมือนกระทงขึ้นมาเยอะเลยอะตอนเนี้ย
ู เอาละค่ะเดี๋ยวค่อยมาตกแต่งตรงกลางกันต่อนะโอ้โหนี่เลยเราก็จะปักก้านธูปลงไป
มีทูบด้วยเหรอ <laughs>
<laughs> เอารั้วไม้มาทำ <laughs> แล้วก็ใช้บล็อกสีแดงนะคะทำเป็นก้านธูปค่ะ
โอ้ยเหมือนมากเลยอะ
นี่แล้วก็ต่อเนื้อธูปออกไปโอเคแล้วก็ใส่บล็อกของ netherrack ลงไปแล้วก็ในส่วนของเทียนนะคะก็จะใช้บล็อกสีเหลืองในการต่อขึ้นไปค่ะว้าวเทียนใหญ่มากเลย
แปลว่าจุดได้จริงๆด้วยนะเนี่ย
แล้วก็ต่อไปค่ะวางเก้าอี้ลงไป3ตัวค่ะแล้วก็วางพวงมาลัยลงไปนะคะ โอเคแล้วก็ตกแต่งด้วยหน้าจอมอนิเตอร์นะคะ
เดี๋ยวก่อนนะทำไมกระทงมีพวงมาลัยด้วยล่ะเนี่ย
<laughs> เพราะว่าเราจะขับเรือกระทงหลงทางกันยังไงล่ะฮ่าฮ่า
โอ้โหหลงจริงด้วย
เสร็จแล้วยาฮูนี่เลยเรามาดูในมุมสูงกันบ้าง
ว้าว สวยจังเลยอ่ะอ๋อเหมือนกระทงจริงๆเลยอ่ะ สุดยอดเลย
โอเค เดี๋ยวเราลองไปขับกันดูดีกว่านะคะนี่เราใส่เครื่องยนต์ลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการใส่ถ่านลงไปเลยค่ะ
โอ้โหนี่พลังขับเคลื่อน <laughs> โอ้แล้วจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย
นี่เชื้อเพลิง <laughs> ก็ต้องรอดูนะเดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นต้องจุดธูปเทียนกันก่อนชึบ
จุดได้จริงๆด้วยเหรอ
ชึบชึบใช่แล้วนี่ตอนนี้เราก็จุดไฟเรียบร้อยนะคะ
โอ้โหอลังการมาก
ว้าวพี่เคนเราลองไปนั่งกันดูดีกว่าเดี๋ยวนะขอเปิดโหมดเรือกันก่อนนะพี่เคนเราไปนั่งกันเถอะ
ได้เลยมาแล้วชแวบ
มาขึ้นมา
โอ้โหดูสินั่งได้จริงๆด้วย
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองขับกันดูดีกว่านะคะว่าจะขับได้จริงๆหรือเปล่าเนาะ
โอ้โหดูสิมันลอยต่อมแต้มต่อมแต้มใหญ่เลยอะ ไปแล้วว้าว
ว้าว ไปแล้ว
โอ้สุดยอดขับได้จริงๆด้วยอะ
อุ้ย ขับกระทงได้จริงๆด้วยอ่ะ
<laughs> มีไฟอยู่ข้างบนด้วย
โอเคเราขับไปรับบักจอยกันก่อนนะ
มาแล้วนี่จอดเทียบท่าเลยว้าว
แล้วพี่เคนลองไปรับหลานขึ้นมาแล้วยาฮ
มาแล้วอุ้มมาแลู้ วนี่บักจ่อยนะตรงนี้นะอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยล่ะเดี๋ยวพี่อ้อมพาตีลังกา
เฮ้ยไม่ใช่รถ
<laughs> มาพร้อมแล้วอ้อมคาด safety belt เรียบร้อยใส่หมวกกันน็อกแล้วด้วย
เฮ้ยทำไมกระทงมันวับวับเนี่ย
<laughs> สงสัยมันอลังการเกินไปมั้ง
มันประมวลผลไม่ทัน
<laughs> อุ้ยสั่นสั่นสั่น
ไปแล้วเครื่องยนต์สั่นนิดๆ
ไปแล้วจ้า
อุ้ยหุยหุยจะคว่ำไหมเนี่ย
โอ้โหอ้อมอย่าตีลังกานะไม่ใช่บานาน่าโบ๊ท
เฮ้ยกระทงมันจะคว่ำก่อนไหมเนี่ย
<laughs>
โอเค ออกเดินทางได้
ไปกันเลยเย้
ยาฮู
ไปสู่แกนไลน์กันเลย
จะเอาพี่เคนไปลอยทะเลแล้ว
เฮ้ยไม่นะ สงสารพี่เคนเถอะ
ว้าวเราก็มาดูกระทงในมุมสูงกันบ้างดีกว่านะคะ โอ้โห ดูสิคะตอนนี้กระทงอ่ะกำลังขับเคลื่อนออกไปเป็นเรือค่ะ
โอ้โหครึ่งแรงเลยนะเนี่ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวัง
ชนแล้วชนแล้ว
มันน่ารักมากๆเลยอ่ะพี่เคน <laughs> ก็พรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันที่ 22 พฤศจิกายนนะก็ตรงกับวันลอยกระทงของไทยนะคะอย่าลืมไปลอยกระทงกันด้วยนะแล้วก็ถ้าน้องคนไหนชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย